การที่เราทาสกินแคร์ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่วันนี้นะคะการที่เราพักหน้าบ้างนะคะเอาธรรมชาติช่วยนะคะเจ๊ก็ว่าเป็นอีกทางหนึ่งที่จะเนรมิตหน้าเราให้ใสได้ สวัสดีค่ะ พบกับต้อยวาไรตี้40 up อีกแล้วนะจ๊ะทุกคน วันนี้นะคะเจ๊ก็มีนะคะสูตรเด็ดๆนะคะมามอบให้กับคุณสาวๆที่มีปัญหาในเรื่องของหน้าแห้งกร้านหยาบกระด้างนะคะ ไม่มีน้ำเติมเต็มที่ผิวคอลลาเจนหดหมดนะคะก็วันนี้นะคะเจ๊ก็มีสูตรดีๆ ง่าย ๆนะคะ ที่จะมาแนะนำให้กับทุกๆคน ซึ่งเจ๊ก็ได้ลองใช้แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะผิวมันรู้สึกชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพวกริ้วรอยต่างๆนะคะ มันก็จะหายไป ซึ่งสูตรนี้นะคะก็มีแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะคะ ซึ่งง่ายมากจากทุกคนแค่ไปเปิดตู้เย็นก็ได้แล้วนะคะ นั่นก็คือไข่แดงและวิตามิน E วิธีการทำวิธีการใช้ใช้ยังไงนั้น ไปชมเลยจ้า สำหรับส่วนผสมวันนี้นะคะ มีแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือไข่แดงและนะคะตัวนี้นะคะก็คือวิตามิน E นั่นเองนะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็บีบวิตามิน E ลงไปนะคะ ประมาณ 3 หยดก็พอนะแถมอีกนิดนึงนะคะ 3 หยด หลังจากนั้นเราก็คนจ้า เสร็จแล้วเราไปพอกกันค่ะ หลังจากที่เราได้ส่วนผสมกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แผ่นชีสมาร์กนะบอกได้เลยว่าลักษณะเหมือนหน้ากากทองคำมากๆเลยจริงๆนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคุณประโยชน์ในแผ่นชีสมาร์กนี้เยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งวิตามิน E เขาจะช่วยในเรื่องของการต้านริ้วรอย ปกป้องผิวจากมลภาวะ เติมความชุ่มชื่นให้ผิวต้านอนุมูลอิสระ ไข่แดงนะคะ เป็นแหล่งโปรตีนที่มีประโยชน์มากๆ ช่วยบำรุงผิวให้อ่อนกว่าวัยและเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว วิธีการพอกก็พอกแบบนี้เลยค่ะ คลี่ให้ทั่วใบหน้าเกลี่ยให้ทั่วใบหน้านะคะ ก็พยายามเกลี่ยให้มันแบบเหมือนแผ่นชีตมาร์กกระจายทั่วบริเวณใบหน้าของเรานะคะ จะได้รับสารอาหารจะได้รับการบำรุงที่ทั่วใบหน้าเลยทีเดียวนะคะ ก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ สักประมาณ 30 นาที จากนั้นก็ลอกออกแล้วก็ไปล้างหน้าให้สะอาดได้เลยจ้า มาแล้วจ้าทุกคนนะคะ หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกได้เลยว่ามีผิวค่อนข้างที่จะชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะ เหมือนเราได้เติมคอลลาเจนนะคะ อย่างดีให้กับผิวได้เลยนะคะ สูตรนี้ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ รับรองได้เลยนะคะ ว่าจะชะลอความแก่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับสูตรนี้บอกได้เลยนะคะ ว่าเป็นสูตรที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ฝากทุกคนนะคะ ถ้ามีสูตรดีๆแบบนี้ทำเจนบ้างนะ เพราะว่ามันก็จะเริ่มหมดมุกแล้วในเรื่องของการหาสูตรมาให้กับทุกๆคนนะคะ ถ้าเกิดสมมติใครมีสูตรที่ใช้อยู่แล้วดีนะคะก็สามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปเจ๊ได้เลยนะคะ ว่าเอ้ยเจ๊อยากให้ลองสูตรนี้ เดี๋ยวเจ๊จะไปลองให้นะคะ แล้วก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊นะคะ ก็วันนี้เจ๊ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เจ๊และทีม Variety40up นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย